ครับเดี๋ยวเราพากันไปเอาผึ้งนะครับ นี่ครับ ทีมงาน สามสิงห์เปิดสิงย้ายครับ
ถูกแล้วครับ ใช่อยู่ฝั่งด้านหลัง
เดี๋ยวไปเอาผึ้ง
กินยัง อยู่หลังต้นไม้นะ
เห็นยังอ๋อนั่นนะมันมีน้ำไหมอะ
โอ้
ฮะ
ตาก็ดี
โอ้ยังไม่เห็นอยู่นี่ไหมนี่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 ดำดำเห็นปะ
โอ้เนี่ย
เออ ยอดมากเลยจอร์ด จอร์ด
หมายว่าไงอ่ะจอร์ด
เอา เนี่ย เอาใส่คนแทน
ต้องนี้ ไอ้กรรไกรตัดหญ้านะกรรไกรตัดหญ้าตัดออกค่อยๆตัด ดึง
ผึ้งเป็นรังผึ้งเนี่ย ผึ้งหรือมิ่มมา มีน้ำหวานมันนะ อ๋อมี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 ขาวๆอยู่นั่น จัดการเลยจอดนายแน่มาก มันกำลังวิ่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 งมาแล้ว นั่นน่ะมีแต่น้ำหวานน่ะรังยังไม่นั่นเท่าไหร่ น้ำหวาน จังเหลือน้ำหวานนี่นะ มึงอยู่ไกลยังอ่ะ มาแล้วมึงอยากเข้ากล้องไม่ใช่เหรอ นี่ห้างเดียวเลยตั้งนี่นี่ครับได้แล้วครับนี่ นี่ครับ original เลยครับนี่ เล็กกว่านี้เหรอ ตั้ง
โอ้ยมันมีน้ำหวาน มีแต่น้ำหวานเนี่ย
กินน้ำหวานหน่อย
เพิ่งเฮ็ด
ไปต่อครับไปต่อครับ ซ้ำหังแตนนี่วะเตี้ย
แล้วเลย โอ้ยมันเป็น มันเพิ่งทำ
โอ้ยมึงยังไปเป่าใส่มันอยู่เนาะฮะมึงไง
รู้น้ำมันหยดออก
โอ้ยเดี๋ยวสิไปเป่าเฮ็ดหยัง
โอ้ย เฮ้ยคือเอากูลงเขาก็ได้อยากอายได้สุด
น้ำกัด
หวานเนาะ
ลิงกินผึ้ง
นี่หยัง
กาวมันกาวมะพร้าวปะ
เหม็น โอ้น่ากลัว
<laughs> เฮ้ยกินดิ มากินดิ มากินดิเบิ่งดู
กินไหม
อื้อหือ แข็ง
แซ่บครับ
อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง
อือหือ หวาน หวานปะ
หวาน original ของแท้
ยันกัดตึกนิ่มเด้
โว้ย อืม อืม
โอ้
แซ่บคัก
อืม
หวานปะ
หวาน
เอาไหมมัด
อิ่มไหม อิ่มไหม
นั่นๆกัดใส่แม่มันนะ
ออกไป
มันตายแล้วแหละ อืม อืม
บ่เว้ย
มาแม่บอมอยากเขากล้องมาไหมเนี่ย
เห็ดหัวไหล
เออหวานคักวะ
เอาใส่นี่ได้ปะโอ
มันก็เบิดแล้วเนาะ
้ยคือจังมันสิหลายพอเนาะ
หูบอรด
ไอ้ตั้งไอ้ตั้งไอ้ตั้ง
อืมนี่ชำนาญแท้วะ
น้ำผึ้งสดนะ
อืม
ว่ามันสีหั่งใหญ่หั่งน้อยๆโอ้
เออ
จะขับแนวมาสั่น
เอาให้เอ็มอีกคำนะ
ให้ให้บักจิงที่ซ้ำมาเนี่ย กัดถึงแม่นั่นน่ะ ปั๊บปากบวมเลย
หวานอยู่
หวานปะ
มันเป็นแม่มันหรอกขี่มัน
เอ้ามันก็เบิดเลี้ยว
เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยว
ขี่มันแหละอันนี้เลี้ยงเลี้ยง
เอาแม่
มันเป็นหญ้าหญ้าเขียวแล้ว
อืม
ยายาเขียวแล้วแหละขี่มันก็กัน
นั่นแหละมันมาเสียบขึ้นจังงั้น
เบิดเลี้ยว
ทิ้งนะ
ถึงไหมเนาะ
มันเหลียทางหน่อย
มาหาหน่อไม้ครับนั่นนั่นเห็นใบสองเนาะซ่อนกันอยู่นั่น ถังนี่ออกกันถังน้ำออกกัน
โอ้เนี่ย
เออนั่นน่ะสองนอนั่นว่าแกงได้ปะเด่นนะ
นี่มักหมุนมักทิ้งเยอะนะ
มันมักหมุนเนาะ
เขาบอกในทางมันหมุนอย่างเดียว มันมีดอก
มาหาหน่อไม้ครับ
มันอยู่ที่ได้
มีอยู่สองเนาะ
เออไปเบิ่งคุ้มมันด้วยเห็น ย่างตรงไปน่ะ คุ้มนี้นี่แหละแต่มีมีเลย
เดี๋ยว เออนี่สามนอนั่น ขุดขุดออกก่อนขุดก่อน ไปซักผ้า ตาที่ผมซักผ้าไหมซักผ้า ซักมือนี่เลยวะ มันเข้าไปยากนะครับมันเป็นหนามนะครับ อันนี้เขาเรียกไผ่อะไรตั้งเขาเรียกไผ่ยัง นั่นบอก
ไปอย่างนี้
มีหนาม ต้องระวัง ตาต่อไผ่ง่ายๆ มันไม่มีปืนแต่มันมีหนาม เราไปจับไปแกงครับหน่อไม้
ไม่เคยเอาบ่เลยน้องไม่
ตั้งนี้บ้านใกล้ภูนี่
บ้านใกล้ผู้บ่เคยขึ้นเราด้วย
โอ้
เปลี่ยนเป็นอย่างเดียว เปลี่ยนน้องไม่เคยไปหาตะกอยน่ะ
มันเป็นหัวในตะกอย
คันเด้เด้นั่นแบกมัน
ขันเหลียวก้อยอ่ะ
อืม
เฮ็ดบ่ดีก็มากินบ่ได้นะขันอีก
กินเออถ้าเฮ็ดบ่ดีกินไม่ได้ดีแล้วคันปากคันปาก ท้องหมดเลย
เออเริ่มหมดฝนตกแล้ว ได้นอนหนึ่งนะครับนี่ครับ ฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวขอจบการถ่ายทำวันนี้กันเดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อไปครับเมื่อไปแกงยังเบิ่งกันเอานะ โอ้สองหน่อแล้วครับโอ้โห นั่นได้สองถ้วยแล้วนั่น อันอีกหน่อหนึ่งข้างๆนั้น ได้มาสองหน่อแล้วครับนี่ครับ สุดยอด หน่อไม้สดๆเดี๋ยวไปแกงใส่ใบยะนางนะครับ สุดยอดเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ได้สามหน่อ
โอ้ยนอนนี่นี่
มันหน่อน้อย โอ้ยนี่ละโอ้ยนี่ละหวานโอ้ได้จะปลายมันด้วยเนี่ย
เออได้ได้ไปเนี่ย
ทำนี่พอแล้วไปไปไปฝนตกไป
เออ
ครับวันนี้เรามาตัดหญ้านะครับ มือตัดแล้วนะครับเออ ท่าทางเราทำแรงมาก มดแดงมดแดงกัดเลย
บินต่ำครับฝูงบินต่ำกำลังจะบินแล้วครับ นี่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 มีการเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล นี่ฝูงบินต่ำของเราครับ นี่นี่ดูทหารไทยเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดครับตัดหญ้าก็เป็น เห็นไหมครับ อยู่บ้านตัดไม่เป็นเรามาอยู่นี่เป็นหมด เนี่ยชีวิตทหารชายแดนครับ เวลาว่างก็พัฒนาวัดพัฒนา เขตรับผิดชอบ พอมีงานก็ไปทำงานพอว่างจากงานก็มาพัฒนา นี่แหละทหารครับ นี่ครับ แต่ก่อนคิดว่าเราเป็นนายสิบมันจะสบายเนาะเห็นก็ พอจบมาจริงมันไม่ใช่ครับ จบมาจริงงานแรกที่ได้รับคือตัดหญ้าโอ้โหตัดไม่เป็นครับแรกๆ ก็หัดตัดเอา พอนานเป็นก็ตัดเป็น นี่ถ้าเกิดไม่มาเป็นทหารก็ตัดหญ้าไม่เป็นนะครับ ที่มาตัดหญ้าเป็นก็เพราะเป็นทหารนี่แหละ